การฝากครรภ์คืออะไร การฝากครรภ์คือการดูแลสุขภาพของทั้งหญิงตั้งครรภ์และทารกตั้งแต่เริ่มฝากครรภ์ไปจนถึงหลังคลอด โดยจะดูแลครบทุกด้านทั้งทางร่างกายจิตใจ และให้คำปรึกษาในด้านต่างๆ ตลอดการตั้งครรภ์ การฝากครรภ์สำคัญอย่างไร ผลดีของการฝากครรภ์คือ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์จะได้รับการตรวจร่างกาย ได้รับการตรวจครรภ์เพื่อค้นหาความผิดปกติที่ต้องได้รับการดูแลรักษา ได้รับคำแนะนำในการปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง ได้รับสมุดฝากครรภ์ง่ายต่อการติดต่อโรงพยาบาล ผลเสียหากไม่ได้ฝากครรภ์ ไม่ทราบความผิดปกติของลูกในท้อง ไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงที ลูกที่เกิดออกมาอาจจะไม่แข็งแรง ไม่ทราบกำหนดคลอดที่แน่ชัด การฝากครรภ์ต้องทำอย่างไร การฝากครรภ์ครั้งแรกจะต้องทำการลงทะเบียนกับโรงพยาบาลที่ไปใช้บริการ จึงจะต้องเตรียมเอกสารต่อไปนี้ บัตรประชาชนหรือบัตรประจำตัวของคุณแม่และคุณพ่อ ถ้ามี กรณีพ่อแม่ไม่มีเอกสารให้นำเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนนายจ้างไปรับรอง ประวัติการเจ็บป่วยการแพ้ยาการคลอดลูก กรณีไม่ใช่ลูกคนแรก โรคประจำตัวความเสี่ยงต่อโรคทางพันธุกรรม และการรับวัคซีน ถ้ามี ข้อมูลการมีประจำเดือนครั้งสุดท้าย นับจากวันแรกของการมีประจำเดือนวันสุดท้าย หลังจากเข้ารับการฝากครรภ์ครั้งแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณหมอจะบันทึกข้อมูลลงในสมุดฝากครรภ์หรือในบางโรงพยาบาลอาจเรียกว่าสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กหรือใบฝากครรภ์สมุดสีชมพู ซึ่งเปรียบเสมือนบัตรประจำตัวของหญิงตั้งครรภ์ที่จำเป็นต้องพกติดตัวเสมอ ตัวอย่าง สมุดฝากครรภ์ สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็ก ใบฝากครรภ์ สมุดสีชมพู